นี่กระรอกนี่ไง เอ้ยดูนี่สินี่อะไรนี่ ฉันนี่แหละ hair stylist นะ นายรู้จักฉันน้อยไปซะแล้วนะ ฉันสามารถทำให้นายหล่อเหลาได้อย่างที่น่าอัศจรรย์นะ ซึ่งมันเป็นหวีสแตนเลสนะ ที่จะสามารถทำให้ผมของนายสลวยและเงางามนะ โอ้แต่นายควรจะปรับปรุงโดยการใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเอ้ยไม่ใช่ น้ำยาครีมนวดผมนะ จะทำให้ผมนายนุ่มสลวยนะ แต่รู้สึกว่าผมนายมันยุ่งเหยิงจริงๆนะนี่โอ้นี่เลย สุดยอดนี่ไง โอ้ นายช่างหล่ออะไรขนาดนี้นะกระล็อก โอ้